สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโป๊ปฟรานซิสมือลั่นกดไลค์นางแบบเซ็กซี่ชาวบราซิลวาติกันเร่งตรวจสอบสำนักวาติกันเร่งตรวจสอบบัญชีอินสตาแกรมของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเนื่องจากมีรายงานว่าเขาได้ไปมือลั่นกดไลค์รูปนางแบบเซ็กซี่นาตาเลียกาลิบอตโตที่เธอกำลังสวมใส่ชุดนักเรียนม.ปลายโชว์บั้นท้ายสุดสะบึมนางแบบสาวได้เขียนแคปชั่นในรูปภาพดังกล่าวว่าแม่ของฉันเกลียดภาพนี้แต่โป๊ปกดไลค์มันนะอย่างน้อยฉันก็ไปขึ้นสวรรค์แล้วแหละถ้าท่านต้องการเว็บไซต์ของฉันโปรดไปที่ นาตากาตา ดอท คอม นะคะนอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตออกมาปกป้องโป๊ปอีกเช่นเขากำลังเชยชมสิ่งที่พระเจ้าสร้างมาอย่าไปยุ่งกับเขาเลยเป็นต้นจากโพสต์อินสตาแกรมดังกล่าวที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นนั้นทางสำนักข่าวของแคทอลิกได้ออกมาเผยว่าบัญชีอินสตาแกรมดังกล่าวนั้นควบคุมโดยทีมงานไม่ใช่ถูกใช้โดยโป๊ปฟรานซิสแต่อย่างใดขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ